สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับผมก็พบตามสัญญานะครับว่าจะสรรหานำเอาของเล่นแปลกๆหุ่นแปลกๆนำมารีวิวให้ท่านได้ชมนะครับผมคลิปที่แล้วนะครับก็ได้ดูหุ่นไดโนเสาร์นะครับชื่อว่ากริมล็อคนะครับผมมาจาก Transformer Fall of Cybertron นะครับผมโอ้โหก็สวยดุดันมีชิ้นใสด้วยนะครับสวยเท่มากเลยครับผมก็เลยจะไปหาหุ่นนะครับกริมล็อคเหมือนกันเป็นไดโนเสาร์นะครับแปลงร่างได้นะครับแต่ว่าเขามาจากเรื่อง Transformer Animated นะครับผมจะเป็นแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวเรามาชมกันครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปมากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ ถ้าว่าผมรีวิวผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมถึงแม้ว่าท่านจะกด dislike ผมก็ขอขอบพระคุณมากๆครับที่เข้ามาดูมาชมกันนะครับผมมาชมกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มดูกันที่บนแพ็คเลยนะครับผมว่าเขามีข้อความเลยนะครับผม ตรงนี้นะครับก็เขียนว่านะครับ for age 3 and up ก็เหมาะสำหรับเด็กอายุ 3 ขวบขึ้นไปนะครับผมตรงนี้จะมีรูปไดโนเสาร์นะครับผมนี่อันนี้เป็นโลโก้บริษัทนะครับ Funny Kids นะครับแล้วก็มีเครื่องหมายมกครับนำเข้ามาขายในประเทศไทยนะครับผมนี่เขียนว่า Chain Fighter นะฮะอันนี้ก็จะเป็นรูป Optimus Prime สวยเท่มากเลยนะครับผมนี่เป็นรูปรถแจ๊สนะครับผม สุดๆนะครับก็จะมีแค่นี้เอง อันนี้ก็จะเป็น Super Chain เป็นรูปไดโนเสาร์มันนะครับ น่าจะแปลงเป็นตัวนี้นะครับผมเนี่ยกริมล็อคนะครับ เท่ๆดีครับผม ส่วนหุ่นนะครับ ผมก็แปลกนะฮะ รู้สึกว่าตรงคอนี่มันยาวๆแล้วหัวเป็นสีดำ มีอาวุธให้1ชิ้นนะครับผมตรงนี้นะครับคล้ายๆจะเป็นดาบนะครับผมดาบไฟนะครับ แล้วก็ตรงนี้เขียนว่า 06 นะครับกริมล็อคถือดาบได้นะครับผม อันนี้เป็นเบอร์รหัสนะครับ 8802-7 นะครับผม อันนี้ New Super Chain Series นะครับผม High Performance Robots นะครับ Attack the Earth นะครับผม ก็จะมีข้อความแค่นี้เองนะฮะ ข้างล่างตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม นี่อันนี้ไม่มีแล้วครับผม อันนี้เป็นแพ็คเก่านะครับ เหลืองเหลืองอ่อยๆนะครับ ดูด้านหลังครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็นรูป Optimus Prime เป็นเบอร์ 01 นะครับ นี่ก็จะเขียนว่านะ Chain Fighter เหมือนกันนะครับผม Funny Toy นะครับ นี่ไม่มีอะไรนะฮะ นี่ Bumblebee เป็น 02 นะครับผม ตัวนี้ก็เคยรีวิวแล้วครับ 03 แจ็ค04 นะครับผม แล้วตัวนี้ก็รู้สึกจะเคยรีวิว 05 นี่ไงครับผมกริมล็อค 06 นะครับผมก็จะเป็นรูปไดโนเสาร์แปลกๆเลยครับ นี่เป็นแบบนี้เองนะครับ นี่ 07 นี่จะเคยรีวิวไปแล้วครับผม ตรงนี้เขียนว่า Collection Them All Robots นะครับผม Made in China ของจีนแท้แน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ใช่ของแท้นะครับผมเป็นของจีนนะครับผม Made in China ของจีนคือว่าเขาก๊อปปี้เลียนแบบหรือว่างาน Knock Off เรียกว่างาน KO นั่นเองนะครับ Knock Off นะครับ Knock Off Toy นะครับผมอ่ะมีแค่นี้เองนะครับแพ็ควัดขนาดแพ็คให้ดูก่อนนะครับผมวัดขนาดแพ็คนะครับความกว้างนะครับจากซ้ายไปขวานะครับผมความกว้างจากซ้ายไปขวาก็อยู่ที่ประมาณสัก 25 เซนนะครับผม 25 เซนนะครับ 25 เซนนะครับผม ข้างบนฮะจากล่างบนนะครับความสูงนะครับความสูงเขาอยู่ที่ประมาณสักปืบ30 เซนฟุตหนึ่งพอดีเลยครับผมฟุตหนึ่งพอดีเลยครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมส่วนความหนาของแพ็คนะครับผม ก็อยู่ที่ประมาณสัก7เซนนะครับผมเนี่ยฮะ7เซน8เซนนะครับแค่นี้เองข้างในไม่มีเลยนะครับผมแค่นี้ต่อไปเรามาดูข้างในแพ็คกันดีกว่าครับตัดแพ็คเลยครับไม่เล่นไม่รู้ของเก่าเก็บนะครับไม่ต้องไปหาซื้อไหนแข็งปึกเลยฮะ ตัดเข้าไปนะครับผม ของเล่นก็ต้องอย่างนี้ฮะเอามาเล่นดูนะครับดีไม่ดีไม่รู้นะครับแต่ผมชอบนะครับพวกนี้มันมีลุ้นนะครับผมของจีนมีลุ้นเดี๋ยวดีมั่งไม่ดีมั่งนะเล่นไปแก้ไขไปเสียวไปปวดหัวไปโอ้ก็สนุกไปอีกแบบนะครับเล่นของแท้นี่ไม่ต้องลุ้นเลยมากนะครับผมนี่ลุ้น ดีไม่ดีดีไม่ดีอ่ะปึ๊บออกมาโอ้โหก็สวยใช้ได้ครับผม เป็นแบบนี้เอง สวยสวยสวยครับตรงนี้ไม่ได้เป็นชิ้นใสนะครับแต่ว่าทำสีได้สวยมากเลยครับผมอาวุธครับผมหน้าตาในกริมล็อคหัวดำปิ๊ดปีเลยนะครับผมแต่ผมว่านะฮะเป็นของเล่นการ์ตูนนะใจไม่ดำเนี่ยครับหัวใจไม่ดำนะครับตรงหน้าอกนี้เป็นสีทองนะครับผมก็เป็นการทำสีมานะครับผมสวยดีครับอ่ะดูตัวหุ่นกันนิดนะครับผม นี่ตรงนี้คงพับมั้งฮะพับอย่างนี้นี่ครับพับเข้าไปนะครับผม เล่นไปบอกว่ามีลุ้นนะครับอย่าไปฝืนนะครับของก๊อปนะครับหากเปาะผมมาเจอเป็นประจำอ้อไปมาตัวติดเดียวเอง ด้านหลังก็ประมาณนี้ครับผม นะฮะนี่มือขยับได้ปุ๊บปุ๊บแขนขาอ้าได้นี่ปุ๊บงอได้นี่แบบงอได้ แค่นี้เองหัวนี่มันแปลกๆทำไมมันยาวจัง สูงจังเลยครับผมหัวนี่ กดก็ไม่ลงนะครับผมก็ได้แค่นี้ฮะเป็นหัวที่มันแบบสูงจริงๆผิดปกตินะครับผมดูจากรูปนะครับผมนะฮะหัวเขาจะต่ำแบบนี้นะครับอย่าตรงคอนะครับผมเนี่ยฮะมันต่ำแต่ว่าทำไมตรงนี้มันสูงจัง นะฮะหรือว่าต้องพับตรงนี้ขึ้น กดก็ไม่ลงนะครับผมเนี่ย แน่นปึกเลยนะฮะ เอ๊ะมีอะไรผิดปกติแล้วครับผมอ่ะให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูข้างในนี้ฮะดูมีวิธีการแปลงร่างอยู่ด้านในนะครับผมเราต้องแกะมาดูครับ เนี่ยฮะบางทีคู่มือเขาก็อยู่เนี้ย แปลงร่างอยู่ด้านในเป็นยังไงเอ่ยนะครับผมเอาออกมาดูกันครับผม นี่การแปลงร่างก็จะมี1 2 3 4 4ขั้นตอนไม่ยุ่งยากครับผม4ขั้นตอนก็จบครับ คู่มืออยู่ในนี้แปลกดีนะฮะนี่แล้วครับกริมล็อคนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวดูดาบก่อนแล้วกันนะครับ สวยดี ด้ามใหญ่ดีครับผมสวยจริงๆครับเงาแวววาววับเลยนะครับผม นี่สองข้างนะครับมีน็อตขันด้วยเป็นแบบนี้เองจุ่ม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 อ่ะนี่เดี๋ยวมาดูกริมล็อคใกล้ๆก่อนแล้วกันครับผม สวยครับผมหน้าตาหัวหมุนได้นะครับ ปากอ้าไม่ได้พันงกหัวไม่ได้นะครับผมสวยสวย ก็ตัวก็เล็กๆนะครับผมไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมแต่ตรงนี้มันดึงไม่ขึ้นเนี่ยครับผมจะคับนะครับผมนี่วิธีแก้ไขอย่างที่ผมบอกนะครับผมของเล่น knock off นะครับบางทีมันคับนะฮะตรงนี้มันเลื่อนไม่ขึ้นนะครับผมแล้วก็ไขออกตรงเนี้ยฮะเนี่ยเอาเนี่ยแสดงว่ามันคับนะครับผมก็ไขไปสักหน่อยหนึ่งนะครับผมเพื่อให้มันหลวมนะครับผมอันนี้ คงสไลด์ขึ้นแล้วฮะมันตรงสไลด์ขึ้นแบบนี้ไงครับเนี่ยฮะเพราะว่า อย่างนี้เองนะครับนี่พอดูจากด้านหลังตรงนี้นะครับเนี่ยฮะหัวเขาจะต้องชิดขึ้นมาตรงนี้นะครับผมนะฮะอันนี้ก็ไม่มีบอกวิธีนะครับวิธีแปลงร่างจากไดโนเสาร์เพื่อจะเป็นในโหมดของ Roblox นะครับผมนี่ก็จะได้แบบนี้เลยฮะก็เรียบร้อยแล้วครับก็จะเป็นแบบนี้เองนะฮะนี่วิธีการแก้ไขมันสไลด์แบบนี้ฮะขึ้นปุ๊บจบเรียบร้อยนะครับผมอ่ะตอนนี้เราก็มาจัดท่าทางเล่นตามใจเราชอบนะครับวัดส่วนสูงสักหน่อยแล้วกันนะครับผมว่าส่วนสูงเขาขนาดไหนนะครับ อยู่ที่ประมาณสัก13เซนนะครับหรือ5นิ้วนะครับ5นิ้วหรือ13เซนนะครับผมความกว้างจากซ้ายไปขวาก็อยู่ประมาณสัก9เซนนะครับหน้าตาก็หล่อเท่ใช้ได้นะครับผมนี่มือก็ขยับได้แล้วแต่เราจะเล่นนะฮะแขนขาขยับได้นะครับนี่เดี๋ยวลองมาถือดาบนะครับตรงนี้คงจะหมุนได้ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเห็นไหมฮะนี่หมุนได้นะครับผมแล้วก็จับ นี่จับไปแบบนี้เองนะฮะตรงนี้คงจะเป็นที่ล็อกนะครับผมฮะตรงนี้เห็นจะมีรูนะครับรูแล้วก็เสียบเข้าไปตรงนี้เลยนะครับผมนี่เสียบเข้าไปแบบนี้ นี่แบบนี้ฮะนี่อ้ามือได้นะครับผมเนี่ยปุ๊บจะกำมือก็ได้นะครับผมฮะกำแบบนี้ก็ได้จบเรียบร้อยหล่อเท่จัดเอาได้ตามใจเราชอบนะครับผมนี่เดี๋ยวมาเปรียบเทียบกับกริมล็อครุ่นพี่หน่อยครับผมปรากฏว่าโอ้โห ตัวห่างกันเลยครับพี่กับน้องครับผมเป็นพี่กับน้องครับผมนะนี่ตัวนี้อันตัวใหญ่นี่7นิ้วนะครับผม7นิ้วนะครับ18เซนอันนี้5นิ้วโอ้โห5นิ้วนะครับนี่ต่างกันลิบลับเลยนะครับผมแต่ว่าเรามาเล่นกันได้นะครับกริมล็อค จากภาคนะฮะ Transformer Animated นะครับก็สวยไปคนละแบบนะครับผม ปึ๊บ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 จัดท่าทางเล่นได้นะครับ โอ้ยืนขาเดียวยังได้แล้วสุดเท่มากๆเลยครับผมนี่ยืนขาเดียวยังได้เลยโอ้โหเป็นไงครับอ่ะ เนี่ยฮะของเล่นเราก็ต้องเล่นอะไรมันแปลกๆแบบนี้แหละครับ ถึงจะสนุกนะครับผมเก็บไปก่อนนะฮะนี่เก็บไปก่อนปึ๊บปึ๊บนะเป็นไงครับด้านหลังก็ประมาณขนาดนี้ตุ่มเอาแล้วฮะตอนนี้ก็จบเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเรามาแปลงร่างเป็นไดโนเสาร์กันดีกว่าครับเพราะว่าร่างหุ่นยนต์ก็มีอยู่แค่นี้นะฮะนี่จบนะครับผมนี่ก็ถอดออกมานะครับปึ๊บเห็นไหมมีรูกระเดือยก็เสียบไป อย่างนี้ปึ๊บเห็นไหมฮะง่ายมากๆเลยครับตอนนี้เราก็มาแปลงร่างเป็นไดโนเสาร์นะครับผมกี่ขั้นตอนนะครับผม4ขั้นตอนนะครับผม4ขั้นตอนก็คงไม่มีอะไรยากนะครับผมตึบนี่เราก็คงสไลด์ตรงนี้ลงไปก่อนนะฮะแล้วก็เอาหัวนี่ขึ้นแบบเรียบร้อยนะฮะอย่าลืมเอามือไดโนเสาร์ออกนะครับปึ๊บตึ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 บ transform จุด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 นี่ก็นี่ปุ๊บพับเข้าไปเกือบนี้ปุ๊บ นี่เห็นไหมก็จะล็อกแล้วครับหัวไดโนเสาร์นี่อ้าได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่รู้สึกจะหลวมหน่อยนะครับผมนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ก็ตรงนี้ก็หมุนตึ๊ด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  ตึ๊ดเรียบร้อยก็จะกลายเป็นขาส่วนตรงนี้ก็พับตึ๊ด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 นี่อาออกนี่ก่อนครับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดจุด เรียบร้อยแล้วครับผมก็แค่นี้เองตรงนี้หางนะครับพับปืบปืบแต่นี้ผมดูแล้วเนี่ยไอ้ตรงนี้มันก็เป็นเดือยเนาะ นะฮะตรงนี้ก็เป็นเดือยปรากฏว่าสองข้างนี่มันเหมือนกันนะมันเลยล็อกไม่ได้นะครับเห็นไหมมันเดือยกับเดือยแล้วไอ้ตรงนี้เป็นรูนะครับผมเนี่ยเป็นรูกับรูอันนี้มันติดยังไงสงสัย ทางผู้ผลิตนะครับผมพอดี เจ๊เขาใส่มาผิดนะครับผมฮะเจ๊อาเฮียนะครับเขาก็ติดมาผิดมันก็เลยล็อกตรงนี้ไม่ได้นะครับผมก็เลยเป็นไดโนเสาร์สองหางแล้วกันนะครับผมก็อย่าไปซีเรียสเลยครับผมของเล่น knock off ของก๊อปจากจีนก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ปากก็อ้าได้นี่ล็อกตรงนี้ ปึ๊บอ่ะเรียบร้อยแล้วครับผมก็จะเป็นร่างไดโนเสาร์แบบนี้เองแปลกๆนะครับผมปึ๊บ ล็อกได้ไหมเอ่ย แบบนี้เองนะฮะ ลองยืนดูนะครับผม ปึ๊บนะได้แบบนี้เองนะครับผมก็จะแค่นี้นะฮะ ลองวัดร่างไดโนเสาร์นะครับผมสูงอยู่ที่ประมาณสัก4 นิ้วนะครับผม4 นิ้วนะครับผม4 นิ้วนะครับผมความยาวไดโนเสาร์ก็อยู่ที่ประมาณสัก17 เซนนะครับหน้าตาไดโนเสาร์นะครับแบบนี้อาปาก แค่นี้เองนะครับกริมล็อคนะครับผมจืดูใกล้ๆช่วงตัวนี้นะครับผมนะเราก็ล็อกกดเข้าไปหน่อยนะครับมันก็จะติดสนิทแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังหางก็มีปัญหานะครับก็ใส่ไม่ได้นะครับเนี่ยหางเป็นคนละข้างนะครับผมแต่ว่านะฮะผมก็เล่นไปตามจินตนาการนะครับเอาเนี่ยนะครับผมนะเราก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับนี่ฮะใส่เข้าไปตรงนี้นะครับปึ๊บนะแล้วก็นี่ล็อกนะนี่ล็อกแบบนี้เลยนะปึ๊บฮะนี่ก็มาล็อกแบบนี้ปึ๊บใส่เข้าไปแบบนี้ล็อกปึ๊บเรียบร้อยแล้วอยู่นะครับผมปื้อนี่ฮะ ก็จะได้ โอ้โหไดโนเสาร์แปลกๆนะเจ้าหนูนี่ไดโนเสาร์หางโตตัวนี้ไอ้นี่ไดโนเสาร์เป็นมีดาบนะเห็นไหมครับผมนั่นของเล่นบางทีเราก็ต้องเล่นไปตามจินตนาการของเราบ้างนะครับผมบางทีก็ไม่จำเป็นต้องไปเล่นตามแบบก็นะครับ ให้เล่นแบบนี้เห็นไหมสวยเท่หล่อระเบิดเลยนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้ครับในไดโนเสาร์นะครับผมนี่แหละครับกริมล็อคนะครับผมว่าตรงนี้มันใส่ไม่ได้ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้ปุ๊บ ปุ๊บเนี่ย อย่างนี้ปุ๊บฮะก็จะล็อกแบบนี้นะครับปึ๊บ ปึ๊บล็อกเลย ล็อกปุ๊บนี่ก็จะใส่ได้ เรียบร้อยนะครับผมคลิปนี้ก็ได้ดูของเล่นแปลกๆหุ่นแปลกๆนะครับผมกริมล็อคนะครับจาก Transformer Animated นะครับผมนะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะนำเอาของเล่นแปลกๆหุ่นแปลกๆนำมารีวิวท่านได้ชมนะครับผมท่านใดยังไม่กดติดตามกรุณากดติดตามนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ